ทำไมต้อง โฟร์ไลฟ์ ผมจะบอกคุณเองว่าทำไม โฟร์ไลฟ์ มีทั้งเครื่องมือและโอกาส เพื่อใช้ไล่ตามความฝันและเป้าหมาย โดยไม่มีสิ่งใดกีดกั้น จากอุปสรรคที่คุณอาจเคยพบมา ผ่านสินค้านวัตกรรมสุดพิเศษ โฟร์ไลฟ์ นำเสนอการดูแลสุขภาพพร้อมมุ่งไปถึงฝันของคุณ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผู้ก่อตั้ง โฟร์ไลฟ์ และ ซี อี โอ เดวิด ไลซันบี ให้ความสนใจในการค้นหาทางเลือกด้านสุขภาพของเขาและครอบครัว หลังจากได้อ่านงานวิจัยมากมาย เขาพบสิ่งที่เรียกว่า Transfer Factor โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor ถูกสกัดจากน้ำนมเหลืองของวัว และไข่แดงของไข่ไก่ ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ในการจำแนก ตอบสนอง และจดจำภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น เพิ่มขีดความสามารถพร้อมกับสินค้าคุณภาพ หนึ่งในบริษัทที่มีแผนการจ่ายผลตอบแทนสูงสุดในอุตสาหกรรมขายตรง สูงสุดถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคะแนน แอล พี รวมทั้งหมด ชีวิตของผู้คนในมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกได้เปลี่ยนแปลง นักธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ได้ผลตอบแทนถึงเดือนละ สี่ ครั้ง ทั้งการจ่ายโบนัสค่าแนะนำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมทั่วโลกระหว่างเดือนนั้นๆ นอกจากนี้ โฟร์ไลฟ์ ยังมีข้อเสนอสุดพิเศษให้แก่นักธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ เราเรียกว่า Great Escape นี่คือทริปท่องเที่ยวสุดหรูสำหรับนักธุรกิจและครอบครัว คุณจะได้รับการฝึกอบรมจากผู้นำต่างๆ เพื่อสร้างธุรกิจ เป็นการสร้างเครือข่ายอันล้ำค่า และเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เมื่อพูดถึงการดูแลสุขภาพต้องคิดในมุมที่กว้างขึ้น เราอยากให้คุณไม่ใช่เพียงมีสุขภาพกายและสุขภาพการเงินที่ดี แต่เป็นการใช้ชีวิตที่ดี ทั้งกับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณ โฟร์ไลฟ์ นำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพและเป็นเอกลักษณ์ เราทำการจัดเตรียมให้พร้อมกับเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อสนับสนุนคุณในด้านการเงิน และช่วยคุณโฟกัสการดูแลสุขภาพได้อย่างเต็มที่ ให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างที่คุณควรค่า ด้วยโอกาสทางธุรกิจของ โฟร์ไลฟ์ คุณจะได้พบกับข้อเท็จจริงอันเรียบง่ายและไม่สามารถประเมินค่าได้ คือเริ่มจากการให้และคุณจะได้รับความสำเร็จในโอกาสทางธุรกิจนี้ไม่ได้วัดค่าจากการที่คุณประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหน แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้คนที่คุณสามารถสร้างอิทธิพลต่อพวกเขาได้ การเติบโตกว่า สิบห้า ปีอย่างต่อเนื่อง นักธุรกิจนับหมื่นนับพันจากทั่วโลกได้รับผลประโยชน์จาก โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor และโอกาสทางธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม โฟร์ไลฟ์ จึงแตกต่างจากที่อื่น คุณจะทำอย่างไรกับโอกาสนี้ล่ะครับ?